ซื้อเกมดีราคาถูกได้ที่นี่ GamerGuy.shop ผู้สนับสนุน Gamerfusionbase อย่างเป็นทางการ ถ้าชอบพวกเราก็กดปุ่มไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พวกเรา Gamerfusionbase นะครับ จะมาเล่าเรื่องของ Assassin's Creed Chronicles China นะครับ ประวัติและความเป็นมาของ shao jun นะครับ ว่าเป็นใครมาจากไหนนะฮะ shao jun ก็เป็นลูกศิษย์ของ เอซิโอ อันเดโตเร่นะฮะ ซึ่งทุกคนก็รู้แล้วว่า Assassin's Creed ภาคสองนี่เขาเป็นตัวเอกนะฮะ แล้วก็ Assassin's Creed Brotherhood นะฮะ แล้วก็ Assassin's Creed Revelation นะฮะ ซึ่งสามภาคนี้เป็นของลุง เอซิโอ อันเดโตเร่นะฮะ แล้วก็เรื่องของ shao jun นะฮะ ก็จะหลังจากตัว Assassin's Creed Revelation นะฮะ ซึ่งเป็น Assassin's Creed Amber ที่เป็นเนื้อเรื่องนะฮะ เป็นเนื้อเรื่องเป็นวิดีโอให้ดูนะครับ ซึ่งในฉากนั้นจะมี shao jun อยู่นะครับ shao jun นี่มาจากประเทศจีนนะครับ เป็นสมาชิกของ Assassin ประเทศจีนนะครับ ซึ่งทำไมเธอถึงมาอยู่ที่ที่อิตาลีมาหา เอซิโอ ก็คือเธอโดนกวาดล้างนะฮะ จากกลุ่มพยัคฆ์นะฮะ ที่ควบคุมจักรพรรดินะฮะ ทั้งทั้งเมืองจีนเลยฮะ พวกขุนนางพวกอะไรด้วยฮะ พวกกวาดล้าง Assassin จนเธอต้องหลบหนีมาอยู่ที่อิตาลีนะฮะ ไม่เชิงว่าหลบหนีแล้วคงมาหา อี ซี โอ โดยตรงเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ shao jun นั้นเกิดปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้า นะฮะ ที่ประเทศจีนนะครับ เป็นหนึ่งในสมาชิกองค์กรของ Assassin ประเทศจีนนะฮะ เธออุทิศชีวิตให้กับอองค์กรเนี้ย องค์กร Assassin เนี่ยมากเลยครับ เพราะว่าเธอได้รับความช่วยเหลือจากองค์กรมาโดยตลอด น่าจะถูกเก็บมาเลี้ยงดูด้วยนะฮะ แต่ที่เธอแตกต่างจากคนอื่นก็เพราะที่ผมเล่าไปคร่าวๆว่าเธอได้ไปฝึกกับ เอซิโอ อันเดโตเร่มานะฮะ ซึ่งเหตุการณ์ภาคไชน่าเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยที่เธอกลับกลับมาเนี่ยเธอจะกอบกู้ศักดิ์ศรีพี่น้อง Assassin ครับที่โดนกวาดล้างและล่มสลายนะครับ ก็นะครับทำไมเรามาทำตรงนี้นะครับ ก็เป็นเนื้อเรื่องมหากาพย์นะครับ จากบทของลุง เอซิโอ อันเดโตเร่ซึ่งยาวนานมาก ก็เป็นเนื้อเรื่องต่อมาก็อยากจะสืบทอดนะฮะเล่าให้ทุกคนฟังว่าเขาเป็นใครนะฮะมามาจากไหนนะครับ ก็พวกเราก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็ Subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ